มันมีแต่ เอส เค เอส เนี่ยตอนเนี้ย ไม่คิดได้ปืนเลยวะ
มันอยู่ในห้องวะ เหี้ยลูกซองไอ้สัตว์
นะโอ้โหนะเก็บอะ
ผมดีเก็บ
สบายใจ นะอยู่เอออยู่สบายแล้ว
นะขอปืนออโต้หน่อยนะขอปืนออโต้หน่อยนะขอปืนออโต้หน่อยทิ้ง ยู เอ็ม พี หน่อยนะ
ดีไหมเนี่ย
ได้ทิ้งนะพี่มันทิ้ง เฮ้ยนะหลัง
อยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอหลังแล้วเดี๋ยวยิงให้ อยู่ความหลังให้ เฮ้ยระวังนะระวังระวัง โอ้ยโอ้ย เอ้าอันนี้บอดเหรอ เฮ้ย
บอดเอิร์กตัวนึงเอิร์ก อ้าว ดูเอิร์กเอ้ยแน่ด้วยพี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
คำหน่อยนะคำเฮ้ย
มันเข้าแล้วสองตัว
มันมาแล้วมาแล้วนายพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกปล่อยปล่อยนะ
สองตัว อ๋อ
ทันอยู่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 นะโดดลงข้างหลังได้ปะนะ กูโดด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 
ขึ้นละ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 โดดโดดโดด
ผมโดดผมโดด สวยนะโดดตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยกูจะโดดลงตรงนั้นแหละที่แรกอะแต่กูไม่ทันว่ะ นะกูไม่ได้อยู่กับมึงนะนะกูไม่ได้ช่วยมึงเลยนะความยา
พี่ปืนเอาปืนมาโยนสู้
โอ้ไอสัตว์นิ่มๆเลยอยู่ด้วยกันสวยๆเลยเพื่อน อย่ามาพี่เดียพี่เดียมาพี่เดีย ชั้นสองเพื่อนชั้นสองเฮ้ยนะมาแล้ว
ไม่มีออโต้เนี่ย
น็อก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 
สวย สามตัวอีกสามตัว
เฮ้ย พี่เดียตรงไหน พี่เดียตรงไหนพี่เดีย
เนี่ยเนี่ยเอาข้างล่างเนี่ย
โอ้ย
ข้างล่างคือ
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยนะ นะเพื่อน อีกสักทีได้ป่าวะเพื่อน สวย นะไปนะไปช่วยมอนไปนะไปช่วยมอนไปนะไปช่วยมอนนะไปช่วยมอนนะไปช่วยมอน
อะไร อุ้ย อ้วเรียบร้อย มันหมันไส้พี่ละ กูตาย
นะเออสวย กูล็อกสองมึงช่วยพี่มอนก่อน
โอ้ย โอ้ย ทีนี้มันโดดพี่เมื่อกี้นี่ มีกระสุนปืนมีปืนนี่ อยากย้าย ตามของ
สวยดิเฮ้ยผมล็อกสองเอ้า
ทำของไปเอิ๊ก
เอ้าดู โอ้ได้
พี่ก็ช่วยไอ้เอิ๊กเอออันนั้นเร็ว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 
งอนว่ะ ไม่ชุบแล้ว คานหนีแล้ว
ไอ้เอิ๊กเดี๋ยวมึงงอนไงงอนไง
น้ามึงสัตว์มึง
อี
น้ามึงไอสัตว์มึงไอสัตว์มึงไอเด็กเหี้ยมึงไอสัตว์มึงไอสัตว์มึงไอเด็กเหี้ย
ลีลาแท้
เอ้ยกูตายจริงกูตายจริงไอสัตว์ไอเหี้ย
เรา <laughs> เออเอาซี่เอาซี่เนี่ยบอกดิเอาซี่บอกเลย โอ้ไม่มียาเลยอะไม่มีของเลยเนี่ย ปันไหลแล้วไปเหอะไปเหอะหา
เทพนะก็มาพี่เล็กบอกว่าเทพนะก็มา
ยา ตีนะยิงตวงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
โอ้ย พักก่อน
คนนะคนนะคนนะโอ้โหยังไม่มียา
พักก่อน อยู่ตรงไหนพี่
พักก้อนเอิร์กมียาไหมเอิร์ก
โหลำมวยอยู่เนี่ย
ก็จะลามมวยนะ เฮ้ย
กระตุกนะครับ
มียาน้ำนะ
เมื่อกี้ผมจำได้ว่า
อาลุยได้
กำลังยิงบอทอยู่แล้วผมก็ล่วงฮะ
รถมา รถมา
โอ้โห ข่วยเอ้ยมึงเป็นอะไรกับกูมากปะวะ แม่งกูเบื่อเหลือเกินน่ะ พี่มนต์โชคดีพี่
โชคดีมิชัย
ไอ้นะ
ไม่มีเฮ้
ไอ้นะยา ไม่มีใครไปกับมึง กูไม่มีปืนเพื่อน
ไอ้นาย
ไอ้เวน
นะไปเร็วเร็ว
นะไอ้กูไม่มีปืน
แล้วเดียอะไรอ่ะ ถอยถอยเร็วเร็วมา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 เปรียบป่ะปืนไม่มี
ถ้ากูมี เอ็มโฟร์กูเดินไปกับมึงแล้วเพื่อน
ปืนน้อย ถอยมากาแฟกันคน คนถอยกาแฟกันใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โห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 ไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้มันมีเสียงควายด้วย มันมีเสียงด้วย
น็อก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 เอาแม่งเลยไอ้สัตว์
เอาละ สวย
น้าแม่งนี่เพื่อนน้าแม่งนี่เพื่อนนะนะนะเพื่อนนะ ไอ้นะ
ต้องยิงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
สวย
เอ้า
หมดยัง
จำได้มึงฟาร์มของก่อนมึงค่อยชมกูนะมึงมึงก็มึงก็นอนไปตรงนั้นแหละเพื่อนนอนรอกูฟาร์มเสร็จอะ เดี๋ยวมึงก็นอนรอกูไปก่อน พี่พี่เดียมีคนไปหาพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยนอนขวางพี่เฮ้ยโอ้ตายแล้วไอ้ไฟฟ้าไม่เอ้ย
โอ้ยคนเดียวพวกกูสองคนพวกมึงกูอิ่มเลยเนี่ย
ตายตาย ไม่มีละ
ผมบอกแล้วว่าหลุมรักผมมันรูใหญ่ไงตกลงไปทำไมอะ
อืม เออเอา โอ้ มียา มียา มียาดีกว่า
เกือบสองแม็กไอ้สัตว์เอ้ย
ปอดเออ
บอดบอดก็อยู่ตรงพี่นั่นแหละ
อ้าวเป็นไรวะ
นี่ไงขวามือขวามือเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ตามก่อน ไม่มี
Enemies ahead!
ไม่มียา เกี่ยงแล้วเนี่ย
พี่เดียตกจากข้างบนเหรอ
อืม
หลุมรักผมมาเหรอ
มีคุณ คุณอะไรวะ
ตกนรก
สี่ มีคุณสี่ในศพ อ่ะ เอาเอาเป็น
เรามาอย่างรถเรากลับเดินเอา
ยาใหญ่ ก็คือละ
สุดยอด
เรื่องอะไรเอ๊ะรถก็มีไม่เอามาโอ้
ไอ้นะมันไม่เอามาพี่ พี่เกตมัน donate มาเหรอวะสิบบาทเมื่อกี้
พูดผิดฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ปะ พี่เกรตมัน donate มาเหรอวะสิบบาทวะแล้วทำไมมันถึงไม่ขึ้นแจ้งเตือนหน้าจอกูวะ ฮะ ทำไมไม่ขึ้นแจ้งเตือนหน้าจอกูละมึง
ฮัลโหล
กูไม่ได้เซตไว้แน่นอนเลย
ฮะ อ้าว ไหนวะ
แล้วพี่เกตมันดูกูทางไหนวะกูลืมไปว่ามันดูกูในเฟซพี่เกตกูลืม
ก็วนไปเถอะ เอิกมา ดูเอิกดิ
หนูอยู่นี่ เอ้าไม่ได้ดูในเฟซนี่มัน donate กูมาทำไมวะ
น้ำมาหมกนะทุกคน
เออ ผมนี่แหละ donate เอาเหรอ โอ้โหจบแล้วใช่เหรอ บ้า
เออกี่โมงเอาดูนาฬิกาดิ
ชื่อพี่เกตนี่คนเนี้ย ใช่พี่จำได้ ชื่อเกตนี่
เออ
ชื่อพี่เกตไม่ใช่เหรอวะ
ดูนาฬิกาให้ทันแน่
คุณ ณัฐพันธ์นะ ณัฐพัฒน์คุตกาศคุตกาศ คุตการเนี่ย ใช่เหรอวะมันคนเดียวกันปะวะ ไหนดูประวัติดิ
ห้าทุ่มยี่สิบสี่
ใช่เหรอจริงจังวะเนี่ยกูหน้าแตกเลยเนี่ย เอ้าไม่ใช่เหรอคนละคนกันเหรอขอโทษ
ไปเข้าไหนก่อนนะ
ทำไมชื่อเหมือนพี่เกตเนี่ยวะ โดนแบบ ทำไมกูโดนคนเดียวเลยวะ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากจะน็อกจะน็อกจะน็อก จะน็อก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 คู่เลยจะน็อกคู่เลย เจ็บมากนะเจ็บมากนะ ตายสองเลย ฮ่าฮ่า ช่วยช่วยครับ กอซ่าอีกแล้วอ่ะไม่ควรใช้กอซ่าเยอะจัง สองคนเลย เฮ้ยผมเห็นเป็นรถเก่งไม่ใช่เหรอวะ รถเก่งสีน้ำเงินนะคนละตัวกันนะที่ผมเห็นอะ
ไปเดี๋ยวขอวงก่อน ต้องรีบนะ เดี๋ยวนะต้องรีบ
ดูเห็นยังไงเอิร์กเออพี่เห็นพี่เล็กเห็นไอ้นี่ไหมพี่เล็กไอ้ซ้ายมืออ่ะมันจะเป็นเบอร์
ใจทำหลอม
True Money Wallet อ่ะธนาคาร Wallet อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นบัญชีตัวเองละ เออเดี๋ยวใส่บัญชีตัวเองละบางคนไม่ใช้ Wallet อุ้ย
อืม
อุ้ย
เดี๋ยว
อืม
ลงตรงไหนพี่เดีย
มีคนมีคนตรงบ้านอะ
บ้านบ้านที่เราออกมาเมื่อกี้เหรอ
อ๋อบ้าง
บ้านบ้านบ้านสีฟ้าเออ
บ้าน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 นี้ใช่ไหมบ้านมาฟ้าผมใช่ไหมใช่มาฟ้าผมไหม
เอิร์กมกมามกมกก่อนมกก่อน
อุ้ย กำลังจะสโมก
เอ้า
โอ้โหเก็บอะ
เลย โอ้โห โหเอาพี่เดียไปเอานะไปดีกว่า
ยิงเก็บเลยอะ
น่าไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
ดันเลยมาฮะแหละ ดันมาเอิร์กดันป่ะ ดันป่ะ
ผมอยากได้แชมป์มาพี่ผมพูดตรง
หรือว่ารอมันโอเคงั้นรอไป
ๆใช่ใช่ดูเลยที่พี่พี่เข้าธนาคารพี่ใช่ไหมมันจะมีเขียนคำว่า
เอิร์กมีเอ
True Money Wallet
ดับเบิลยู เอ็มเอิร์กก็ยิงดิ
มีคนพี่มีคนมีคนข้างข้างบนข้างบนขวา
Enemies ahead!
ที่ผม mark สามตัวสองตัวเลยนะเต็มเลย โอ้เห็นผมด้วยตัวนึง กดไปหน่อยผมจะอ้อมกดไปหน่อยไอ้น้าน้าน้าช่วยนะอุ้ย
อู้อู้อู้
อุ้ยมันคนละตี้กับบนมันคนละตี้กับบ้านนี่หว่า
อู้ โอ้ที่กันเราเปิดแล้วเจ็บเราเสียเปรียบแล้ว เราเปิดแล้วอะ แต่เอิร์กได้เปรียบละเอิร์กเขาละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะโดนบ้านยิงเนี่ยอย่ามานะ
เราเล่นสองฝั่งไง
แล้วผมจะไปเล่นไหนวะเนี่ยไม่น่ามาเลยวะ
ไม่น่ารีบยิงกัน
โอ้ยตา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 ย ต้องยิงบ้านก่อนพี่เราต้องเอาบ้านก่อน
ปล่อยเอิร์ก
บ้านมันกดเราอะเมื่อกี้ผมถ้าไม่มีบ้านนี่ผมอ้อมซ้ายซัดได้แล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
นะ
เนี่ยมัน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตายตายตายบ้านตายบ้านตายบ้านตาย
เอาเอิร์ก
บ้านตายบ้านตายโอ้โหผมมีคนเล่นเขานั้นแล้วว่ะผมจะอ้อม
ไอ้นั่นสองขาวสอง
เขาไปอะ
Enemies ahead!
โอ้เอดับด้วยสัตว์เอ้ย
ตอนไลฟ์ว่ะอะไรเงี้ย
จบแล้วผมเนียนแล้วกัน
นะไอ้นอกนะ
เล่นเลยผมนอนเนียนแล้ว รอมันชาร์จพี่อะ อุตส่าห์ยิงบ้านตายแม่งเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันยังอยู่บนเขาตรงนี้เลยอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ห้ามน็อกพี่ห้ามน็อก
โอ้ยมาไม่ได้ปะ
Enemies ahead!
มันไปยังอะ ผมจะไปเล่นแทน
ตัว
Marked a
มันน่ะ
นี้ดิ
location.
ไม่ไม่พี่ไอไอเขานี่ยังอยู่ไหมอะ ไอ้นะดูที่ไหนดีนะยังอยู่ป่ะนะ
Enemies ahead!
โอ้ยับยับแน่เอิร์กอะ
เอออยู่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  เออเฮียเฮียเฮียจะโดนยิงนะเนี่ย มันเขียนว่าธนาคาร True Money Wallet อะพี่เล็กพี่กดมาปุ๊บแล้วใส่เบอร์ผมครับ
เห็นพี่ละ
แล้วมันก็จะโอนขึ้น
ถ้าวงเดินนะงานงอก
ถ้าอยากขึ้นจอรอก่อนพี่เล็กพรุ่งนี้ผมจะเซตให้
บอกเลยงอกมากๆไม่เห็นเอิร์กบ้างอ่ะเห็นเอิร์กเฉยเอิร์กจริงหรือเปล่า สามสามอ่ะตอนเนี้ย
อุ้ยเห็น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 ผมเห็นผมมันเห็นผมตั้งแต่ผมอ้อมมาแล้วที่แรกอะ แล้วผมจะเข้าวงไงวะเนี่ย
โอ้ โอ้โหดูวงอ่ะ
อืม
รถไหนวะ
ถ้าละถ้ามีรถกันพี่ขับพุ่งกันไปเลยนะขับพุ่งเข้าไปเลยอะเอาไปนะไอ้
เกาะ เกาะก็แตก
ไอ้นะไอ้นะมึงไปรวมกับพี่พี่มนต์เลยไปไปพุ่งเข้าวงกับพี่มนต์เลย
อุ้ย โอ้ยอย่ารถพังละรถพังละ
พังเหรอ
รถพังแล้วล่ะ
ชิบหายแล้ว
อืม
ผมเข้าวง
มีปักกี้ข้างล่างเนี่ยปักกี้ที่ของติดของที่เดิมที่นั่นน่ะ
มันจะทันไหมอะพี่ผมว่าไม่น่าจะนะ มันขับรถมาหาว่ะ
ยอมตายไปไม่เป็นไร
มันไม่ชาร์จได้นะพี่ น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยเทรดกันน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ไอ้น้านะซ้ำได้ปะนะซ้ำได้ปะ
โอ้ย
นะซ้ำได้ปะ
ไม่น่าสักคนเดียวเท่านั้น
มันชุบกันยากอะเพราะมันห่างกันอยู่อะ
ที่มีพกห้า
อีกตัวเดียวอยู่หน้ากูอีกตัวหนึ่งพี่มันเห็นปะมันอยู่โล่งๆเลยมันนั่นมันกำลังจะวิ่งไปชุบกัน สวยสวยเหลือตัวเดียวตัวเดียวข้างบนข้างบนข้างบน
Enemies ahead!
ตัวเดียวข้างบนนะตัวเดียวข้างบน จะชุบกันจะชุบกันจะชุบกัน
ต้องเอาละ
จะชุบกัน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  ในสโมกในสโมก สวย ฮ่าไหนสึ
สบายใจ หลอมหลอม ไม่มีอะไรเลยของรอบนี้